สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวสั้นๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศนะครับพอดีว่าเมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสอ่านกระทู้ในพันทิปอันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่เขาเรียนจบโทที่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำงานที่ไทยแล้วก็รู้สึกว่า เงินเดือนที่เขาทำที่ไทยเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่ากับการที่เขาได้ไปเรียนต่อต่างประเทศมาเลยนะครับก็เลย อยากจะเอามาลองเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็อ่านในบางความคิดเห็นให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็เสริมกับ ความคิดเห็นของหนุ่ยเองด้วยนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะว่าหนุ่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมาเรียนต่างประเทศเหมือนกันใช่ไหมก็คือจบปริญญาตรีแล้วก็มาต่อโทที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะต่อเอกในญี่ปุ่นอีกต่อไปในอนาคตนะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็สำหรับ background ของคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเขาก็อายุ 27 ปีครับแล้วก็จบปริญญาโทเอาปริญญาตรีก่อนละกันปริญญาตรีเนี่ยจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรัฐบาลชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงนะครับก็คือเป็นครุยสีแดงก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เป็นสามพระจอมแน่นอนนะครับก็อย่างหนุ่ยเรียนเนี่ย KMUTNB ใช่ไหมก็พระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือว่า อาจจะเป็นพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับหรือว่าจะเป็นพระจอมเกล้าธนบุรีหรือว่าบางมดนะครับสักที่หนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็จบอันนั้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ไปต่อปริญญาโทด้าน ทางด้านน่าจะเป็นด้านบริหารด้านบริหารที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นเวลา1ปีซึ่งอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการเรียนที่ประเทศอังกฤษอาจจะเป็น ทางด้านบริหารก็ดีหรือว่าอันที่จริงทางด้านวิศวกรรมเคมีก็ดีเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรที่ค่อนข้างสั้นมากๆนะครับปริญญาโทที่อังกฤษนะครับใช้เวลาประมาณ1ปีหรือว่าแบบเรียนจริงๆอาจจะแค่แบบ8เดือนด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้คือยังไม่รวมแบบว่าปิดเทอมใช่ไหมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆมากๆนะครับสามารถที่จะไปเรียนจบได้ตรงนั้นนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเขาทำงานเป็นรองผู้จัดการโครงการก่อสร้าง ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจบมาแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เงินเดือนก็ยัง 40,000 บาทอยู่เลยนะครับมีค่าอื่นๆเพิ่มเติมด้วยมีค่า OT ที่พักแล้วก็ใบกวอีกนิดหน่อยเดือนละประมาณ 1-20,000 บาทนะครับในขณะที่เพื่อนๆบางคนก็เงินเดือนหลักแสนไปแล้วนะครับรู้สึกเสียดายที่ เหมือนเงินที่ลงทุนไปนะครับแล้วก็กลับได้เงินเดือนที่ไม่คุ้มกับค่าเล่าเรียนที่เขาไปเรียนมาอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกท้อแล้วก็สงสารครอบครัวที่ส่งเขาไปเรียนสูงๆแต่ว่าไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาทำงานมาทั้งหมด2ปี3เดือนเต็มๆนะครับสำหรับประสบการณ์ของเขานะครับตั้งแต่จบจากอังกฤษมา คราวนี้เนี่ยในมุมมองของทุกคนหลังจากที่ฟัง background ประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนตัวของหนุ่ยเนี่ย หนุ่ยคิดว่าการที่เราไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรที่มากมายไปกว่าเรื่องของการได้เงินเดือนนะ อันนี้อาจจะมองดูเป็นโลกสวยแต่ว่าอันที่จริงแล้วเราได้จริงๆนะ สมมุติว่าอย่างตัวหนุ่ยเองมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหนุ่ยได้มองเห็นการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นแน่นอน เราได้สัมผัสการใช้ชีวิตแบบคนในพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ เราได้ skill ใหม่ๆ ในการที่จะใช้ชีวิตให้อยู่รอดได้ ในดินแดนที่เขาไม่ได้ support เราด้วยภาษาบ้านเกิดของเราไม่ได้เป็นภาษาแม่ของเราเลยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม การปรับตัวเข้ากับคนอื่น เราได้เรียนรู้ในส่วนของภาษาใหม่ๆอะไรเงี้ย ซึ่งการมาเรียนที่เนี่ยมันก็ทำให้หนุ่ยจากคนที่ไม่เคยได้สนใจในภาษาที่ 3 เลยแม้แต่ภาษาจีน หนุ่ยก็ได้อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ในปัจจุบันก็พอที่จะฟังออกเขียนได้บ้าง นี่ก็ถือว่าเป็น skill ที่หนุ่ยไม่ได้คาดฝันมากเลยว่าในอนาคตหรือว่าแบบตอนหนุ่ยจะเติบโตขึ้นไปข้างหน้าแล้วหนุ่ยจะได้แบบมี skill ภาษาที่ 3 ที่เกิดขึ้น หนุ่ยก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าแม้แต่ภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยหนุ่ยก็รู้สึกว่ามันก็ยังยากเลยใช่ไหมครับ แต่มาอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็ได้พัฒนาส่วนต่างๆ เหล่านี้ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยก็มีความคิดเห็นหลายคนมากนะครับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นไปก็จะเลือกไอ้ตัวที่เป็นเหมือนเป็น top เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น top comment อะไรอย่างงี้แล้วกันเนาะมันมีอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอย่าไปเครียดเลยค่ะเพราะว่าเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่มากๆนะครับว่าเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าการที่เราเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เขาได้เงินเดือนแสนกว่ากับตัวเรา มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับ อาจจะเป็นสถานที่ทำงานที่แตกต่างกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของงานอะไรที่มันยังไม่ match กันพอดีหรือเปล่านะครับ เราอยู่ณ position ที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ มันบางทีมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสด้วยนะ ก็แบบสมมุติว่าเราไปจบต่างประเทศมาก็จริง แต่ว่าเรากลับมาอยู่ใน position ที่เขาสามารถทำให้เราเติบโตได้ที่สุดเท่านี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีที่อื่นหรือว่าตำแหน่งอื่นที่เราควรที่จะไปอยู่มากกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นต้นนะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้ skill ต่างๆ ที่เราเรียนมาหรือว่าที่เราสั่งสมมาตั้งแต่การไปเรียนต่างประเทศมาได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูในเรื่องของการแสดงศักยภาพของเราออกไปเนี่ยว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ้อแล้วก็อีกความเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่า wait until you retire in the few decades นะครับก็เหมือนว่า รอจนกว่าจะเกษียณนะเนาะก็ถึงจะเข้าใจนะครับ ว่า if you still hold on this present opinion, it is still not too late to voice it out in Pantip forum then นะครับก็คือถ้าหากว่าคุณยังมีความคิดเห็นประมาณนี้อยู่ก็คงไม่สายเกินไปที่คุณจะเอามาพูดในพันทิปอันนี้นะครับเขาบอกว่า overseas education experience and experience cannot be simply calculated by salaries after 1 or 2 years นะครับก็คือเหมือนเรื่องราวการศึกษานะครับต่างประเทศหรือว่าประสบการณ์จากต่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ คำนวณอย่างง่ายๆนะครับกลับมาให้กลายเป็นเงินเดือนหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรหลังจากที่เราจบมาแล้ว 1-2 ปีมันไม่สามารถที่จะคำนวณเป็นเงินเดือนตรงนั้นออกมาได้ชัดๆนะครับ You need to calculate it throughout your working life นะครับก็คุณต้องคำนวณมันออกมาผ่านชีวิตการทำงานของคุณนะครับ You also need to calculate what other benefits you have earned from overseas education versus local master degree such as language proficiency, interpersonal communication and others นะครับเขาบอกว่า คุณควรที่จะคำนวณนะครับในส่วนของ benefit หรือว่าประโยชน์อื่นๆที่คุณได้รับมาจากการเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะครับเมื่อเทียบกันกับถ้าคุณได้เรียนต่อในไทย สมมุติว่าเรียนต่อ master ในไทยคุณอาจจะได้ความรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรได้ดีเหมือนกันแต่ว่ามันมีประสบการณ์อะไรบ้างที่ถ้าหากคุณเรียนอยู่ที่ไทยคุณไม่ได้รับแน่ๆเมื่อเทียบกับการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ คุณได้อะไรมากกว่าในตรงนั้นบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูใช่อันนี้หนุ่ยก็ค่อนข้างเห็นด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเขาบอกว่า language proficiency ก็คือ skill ทางด้านภาษาใช่ไหมครับแล้วก็ interpersonal communication นะครับการสื่อสารระหว่างบุคคลระหว่างกับคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาบอกว่า I should know I am retired for a few years now. I'm got my master from US University from 1983 นะครับก็เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้ดีนะครับ <laughs> ตัวเขารู้ดีว่าเพราะว่าเขาจบปริญญาโทมาจากสหรัฐตอนปี 1983 แล้วก็เพิ่งจะ retire มาเมื่อไม่กี่ปีมาก่อนนี้เองนะครับก็อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับหนุ่ยก็คิดเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายด้วยแหละนะว่าคนมาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมีเป้าหมายอะไรนะครับอย่างเช่น สมมุติว่าคนที่ไม่ได้อยากจะเป็นอาจารย์ไม่ได้อยากทำสาย academic เหมือนหนุ่ยเนี่ยก็คงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเรียนต่อปริญญาเอกหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นนะครับคนที่อยากจะทำงานสายแบบว่า ทำเป็นวิศวกร เป็น Senior Engineer เป็นผู้บริหารในองค์กรอะไรต่างๆนะครับ บางทีปริญญาตรีก็อาจจะเพียงพอก็ได้ แต่การได้มาเรียนรู้ปริญญาโทต่างประเทศ มันก็อาจจะได้ experience บางอย่างที่เราสามารถเอากลับไปใช้ได้นะครับ ในการชีวิตการทำงานหรือว่าไปปรับใช้กับองค์กรของเราได้เป็นต้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าแต่ละคนมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เป้าหมายทางด้านการเงินมันก็อาจจะมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องพิจารณาเป็น case by case ไปอะเนาะว่า จังหวะและโอกาสของเรา มันมีโอกาสที่จะไปถึงได้หรือเปล่าอันดับแรกนะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือถ้ามันมีโอกาสที่จะไปถึงมันมีจังหวะอันไหนบ้าง หรือว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะไหนบ้างที่ทำให้เราสามารถที่จะแสดงในส่วนของศักยภาพของเราที่จะไปถึงโอกาสตรงนั้นให้ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าหากว่าท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเพิ่มเติมก็ลองมาแชร์กันได้นะครับหรือก็อยากรู้ความเห็นของหลายๆท่าน เพื่อที่จะมาลองปรับในความคิดหรือว่าในการพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ